くだらない話は思いつくのに。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับและอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun แล้วก็อยู่กับผมโรตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกัน
10อนิเมะแนว survival ที่จะเป็นอนิเมะเกี่ยวกับการเอาตัวรอดนั่นเอง
ส่วนอนิเมะที่เราเอามาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการเอาตัวรอดกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนิเมะเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทางเพื่อเอาชีวิตรอด หรือการเล่นเกมรวมไปถึงการต่อสู้อีกด้วย ซึ่งหลักๆเลยก็คือการพิชิตอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้มีชีวิตรอดต่อไป
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยอย่าให้รู้
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยก็ไปเขาดาวกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างกับผมโรตาบอยคนเดิม
ก็มาเริ่มกันเรื่องที่10เลยโอตาบอย
เรื่องที่ 10เนี่ยคือเรื่อง Tengoku Daimakyou นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือถ้ำปีศาจแดนสวรรค์ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวผจญภัยแล้วก็มีความไซไฟอยู่ด้วย ที่ก็บอกได้เลยว่าถึงอนิเมะเรื่องนี้นั้นจะไม่ได้เป็นกระแสอะไรมากมาย แต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็ทำออกมาได้น่าสนใจและก็น่าติดตามมากเลยทีเดียว เพราะมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเป็นปีศาจกินคนอยู่ ส่วนเรื่องราวนั้นก็จะเล่าเป็น2มุมมองระหว่างเด็กที่อยู่ในสถานที่ที่สวยงาม แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าโลกภายนอกเนี่ยเป็นยังไง กับทางด้านของคนที่อยู่บนโลกภายนอกที่เหมือนกับนรก เพราะว่าจะมีปีศาจกินคนอยู่ ที่ก็จะเป็นเรื่องของมารุเด็กหนุ่มที่ออกเดินทางเอาตัวรอดในญี่ปุ่นที่ล่มสลาย แถมเขาก็ยังมีบริการสาวที่มีชื่อว่าคิรุโกะเดินทางด้วยกันอีกด้วย ที่จริง ๆ แล้วไอ้หนุ่มมารุของเรานั้นเขาก็มีทักษะในการต่อสู้อยู่พอตัวเลยนะแม่งไม่ธรรมดา แถมเขาก็ยังมีพละกำลังที่เหนือกว่าคนทั่วไปอีกต่างหากโอ้โหแม่งซูเปอร์แมนวะเนี่ยโดยทั้งสองคนนี้ก็ได้เดินทางเพื่อตามหาสถานที่ที่เรียกว่าสวนสวรรค์สำหรับพวกเขา โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยหรือว่าจะโดนปีศาจกินไปก่อน ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวแอคชั่นไซไฟที่ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดบนโลกที่ล่มสลาย แถมยังมีปีศาจกินคนจ้องจะเล่นเขาอยู่ แล้วการเดินทางของพวกเขานั้นจะเป็นยังไงเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องไปติดตามรับชมกัน
และอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ในทาง Disney Plus มาต่อกันเรื่องที่9เลยโอตะบอย
เรื่องที่9นะคือเรื่อง Made in Abyss นั่นเองนะ หรือชื่อได้ก็คือผ่าเหวนรก ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวดาร์กแฟนตาซีผจญภัยไซไฟที่งานภาพของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักกันเลยทีเดียว แต่ทำไมเนื้อเรื่องแม่งตึงจังเลย เพราะมันก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดและก็ภัยอันตรายรอบด้านเลยทีเดียว มันตายแน่ ส่วนเรื่องราวก็จะกล่าวถึงในอดีตได้มีการค้นพบหลุมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโบราณวัตถุเต็มไปหมด และแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ประเมินค่าไม่ได้ก็เลยได้มีนักผจญภัยเนี่ยเข้ามาเสี่ยงชีวิตกัน โดยหลายคนก็ได้เสียชีวิตจากอันตรายที่เขาได้พบเจอในหลุมมรณะมหึมาใหญ่ยักษ์แห่งนี้ ที่เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เขานั้นมีความฝันอยากจะเป็นนักสำรวจเหมือนกับแม่ของตนเอง และเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าริโกะ และตัวเธอนั้นก็หวังว่าจะออกตามหาแม่ที่หายตัวไป จนเธอนั้นก็ได้พบเข้ากับเด็กหนุ่มที่มีร่างกายส่วนหนึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เขาเนี่ยก็ได้มาช่วยเธอ พร้อมกับตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเขาก็ได้เสียความทรงจำเดิมไป โอ้โห ภาระ1ชิ้น และเธอก็ได้ตั้งชื่อให้เขาว่าเร็ก และทั้งสองก็ได้ออกผจญภัยในหลุมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอันตรายเลเวล 10 ไปด้วยกัน และเร็กของเรานั้นก็ต้องคอยช่วยเหลือริโกะเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีอาวุธอยู่กับตัว ไม่ว่าจะเป็นปืนยิงลำแสงเปลวเพลิงมหากาพย์7ชั่วโคตรหรือว่าจะเป็นแขนยางยืดอะดาเมนเทียมของเขาก็มี ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวผจญภัยที่งานภาพเนี่ยน่ารักสดใสแต่เนื้อเรื่องเนี่ยใช้ได้อยู่เอาเรื่องเลย สมแล้วที่เป็นอนิเมะแนวดาร์กแฟนตาซี
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ทาง Netflix และ Bilibili ก็มาต่อกันเรื่องที่ 8 เนาะ
เรื่องที่8นะคือเรื่อง Jigokuraku นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือสุขาวดีอเวจีซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวดาร์กแฟนตาซีแอคชั่นที่มีความย้อนยุคอยู่ที่ก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเป็นญี่ปุ่นกับจีนได้อย่างลงตัวแถมเรื่องราวก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดออกจากเกาะที่ไปแล้วไม่กลับหรือดินแดนที่เรียกว่าเป็นแดนสุขาวดีที่เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึงนินจาผู้แข็งแกร่งที่มีชื่อว่ากาบิมารุโดยเขานั้นก็ได้โดนพวกนินจาด้วยกันเองในหักหลังก็เลยทำให้เขานั้นโดนจับและก็โดนโทษประหารชีวิตแต่ไม่ว่าจะประหารเขายังไงนั้นเขาก็ไม่ยอมตายสักทีบวกกับทางการนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าจะยกโทษให้กับพวกนักโทษแต่มันก็ต้องแลกด้วยการไปยังดินแดนปริศนาและนำยาอมตะมาให้ทางการเขาถึงจะปล่อยตัวมันก็เลยทำให้เหล่านักโทษพร้อมผู้คุมเนี่ยเดินทางไปยังเกาะปริศนาที่ก็ต้องพบเจอกับดอกไม้หาดทรายและทะเลนี่ยังไม่รวมผีเสื้อนะโอ้โหขนลุกเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผีเสื้อธรรมดามันเป็นผีเสื้อหน้าคนน่ะและมันเนี่ยก็ยังมีพิษอีกต่างหากโอ้โหเท่านั้นยังไม่พอในป่าของเกาะเนี่ยก็ยังมีเหล่าสัตว์ประหลาดปีศาจชั่วร้ายที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องขนหัวลุกอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวแอคชั่นที่จะเป็นการเอาชีวิตรอดออกจากเกาะแถมเกาะแห่งนี้นั้นก็เต็มไปด้วยปีศาจสัตว์ประหลาดมากมายที่จ้องจะเล่นผู้คนที่มาเยือน
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ในทาง Netflix มาต่อกันเรื่องที่ 7
เรื่องที่7นะคือเรื่อง Tomodachi Game นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือ Tomodachi Game มิตรภาพซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวจิตวิทยาลุ้นระทึกขนตูดตั้งเป็นหนังไก่เพราะมันก็จะเป็นการเล่นเกมระหว่างกลุ่มเพื่อนเพื่อปลดหนี้ที่ถ้าคุณชนะเนี่ยก็ถือว่ารับทรัพย์ไปปลดหนี้แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเป็นหนี้ก้อนโตและก็แน่นอนว่ามันก็ไม่มีใครที่อยากจะเป็นหนี้ก็ต้องมีเหลี่ยมกันบ้างและการที่เพื่อนรักก็ต้องมาเหลี่ยมใส่กันเนี่ยก็คือความสนุกของเรื่องนี้เลยส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นเชื่อมั่นในมิตรภาพมากเลยทีเดียวและเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าคาตากิริยูอิจิแถมเขาก็ยังมีเพื่อนสนิทอยู่4คนแต่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เงินจำนวนมากที่ได้รวบรวมเอาไว้เพื่อที่จะได้ไปทัศนศึกษากับเพื่อนทุกคนในห้องก็ได้หายไปแถมหลังจากนั้นยูอิจิกับเพื่อนอีก4คนเนี่ยก็ได้ถูกจับให้มาเล่นเกมมิตรภาพที่ก็จะดูเหมือนว่าเป็นเกมง่ายๆและก็สามารถปลดหนี้ได้แบบ ชิวๆแต่มันก็ติดตรงที่ว่าหนึ่งในพวกเขาทั้ง 5 คนเนี่ยได้มีคนทรยศและมันก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากเกมที่ง่ายๆกลายเป็นเกมที่ทำลายความเชื่อใจของกลุ่มเพื่อนเลยก็ว่าได้แล้วก็จะแถมหนี้สินติดตัวไปอีกหนึ่งก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวจิตวิทยาที่พระเอกของเราเนี่ยโคตรฉลาดเพราะว่าเขานั้นก็ได้ผ่านด่านของเกมมาได้อย่างเหลือเชื่อและที่สำคัญเลยก็คือพระเอกของเราเนี่ยก็ได้มีความเหลี่ยมอยู่กับตัวอยู่แล้วแน่นอนที่เขานั้นก็เรียกได้ว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยชนะเกมเนื่องจากว่าเงินน่ะสำคัญกับเขามากเลยทีเดียวทุกคนก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ในทาง Disney Plus ก็มาต่อกันเรื่องที่ 6 เลยโอตาบอย
เรื่องที่6เนี่ยคือเรื่อง Danganronpa นั่นเองนะซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวจิตวิทยาในรั้วโรงเรียนที่ต้องเอาตัวรอดด้วยเพราะว่าในรั้วโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นและทุกคนก็ต้องตามหาตัวฆาตกรให้เจอไม่งั้นเนี่ยจะโดนลงโทษอย่างหนักส่วนเรื่องราวก็จะกล่าวถึงโรงเรียนมัธยมปลายที่มีชื่อว่าคิโบกามิเนะที่ก็จะมีนักเรียนมัธยมปลายผู้ที่ชำนาญในด้านต่างๆที่จะได้เข้าเรียนและก็ได้มีพระเอกของเรานั่นก็คือนายเอกิมาโคโตะโดยเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยการจับฉลากที่พอฟังแบบนี้แล้วดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะโชคดีได้เข้าเรียนในโรงเรียนระดับต้นๆตัวตึงแต่จริงๆแล้วนั้นเขาก็ได้ถูกจับมารวมกับนักเรียนคนอื่นๆอีก14คนหลังจากนั้นก็ได้มีผอ.หน้าหมีปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าซึ่งเขาก็คือตุ๊กตาหมีนั่นแหละและมันก็ยังบอกอีกว่าการที่จะสำเร็จการศึกษาหรือว่าการออกจากโรงเรียนแห่งนี้นั้นมีทางเดียวนั่นก็คือต้องก่อคดีแล้วก็ต้องไม่ให้ใครจับได้ด้วยหรือก็คือต้องสังหารเพื่อนคนอื่นๆแต่ก็อย่าให้จับได้นะเพราะไม่งั้นจะลงโทษอย่างหนักและก็บอกได้เลยว่าบทลงโทษของผอ.หน้าหมีคนนี้เนี่ยก็รุนแรงแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าชี้ตัวฆาตกรผิดแม้แต่คนเดียวเนี่ยทุกคนก็จะโดนลงโทษยกเว้นฆาตกรและฆาตกรนั้นก็ได้กลับบ้านไปและถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนก็จะต้องอยู่โรงเรียนแห่งนี้ตลอดไปก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวลุ้นระทึกเอาชีวิตรอดที่ทุกคนนั้นก็ต้องช่วยกันตามหาคนร้ายที่ก่อเหตุและแถมเรื่องราวต่อไปนั้นจะเป็นยังไงใครจะรอดบ้างหรือใครจะตุยไหมก็ต้องไปหารับชมกันเลยบิลลี่บิลลี่
มาต่อกันเลยที่ 5
เรื่องที่5เนี่ยคือเรื่อง Zom 100 Bucket List of the Dead นั่นเองหรือชื่อแท้คือ 100 สิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว Survival Comedy เพราะว่าจะเป็นการเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้นรกเดือดคลั่งแถมอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังมีฉบับ Live Action หรือฉบับคนแสดงใน Netflix ด้วยที่เรื่องราวก็จะกล่าวถึงหนุ่มพนักงานบริษัทโดยเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าเทนโดอากิระซึ่งเขาก็ได้ทำงานที่บริษัทนั้นกดขี่พนักงานกดกี่รอบก็ไม่ลงเพราะว่าส้วมตันที่พนักงานทุกคนนั้นก็ทำงานอย่างหนักเอาเป็นเอาตายไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้ตื่นไม่ได้กลับบ้านด้วยจนวันหนึ่งก็ได้มีเชื้อซอมบี้ระบาดและพระเอกของเราเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลุดพ้นแล้วไม่ต้องทำงานอีกต่อไปพร้อมที่จะทำตามใจอยากโดยที่คนปกตินั้นต่างก็กังวลหวาดกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะโดนกินเมื่อไหร่ แต่พระเอกของเราเนี่ยเขาก็ได้เขียนสิ่งที่อยากจะทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ทั้งหมด100อย่างและพร้อมที่จะทำตามความฝันของตัวเองกับพวกพ้องที่เขาพบเจอ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวเอาชีวิตรอดออกจากฝูงซอมบี้ที่ก็จะเป็นการที่พระเอกของเราเนี่ยทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ได้พบเจอกับพวกพ้องของเขาระหว่างเดินทาง ก็ไปหาโจ๊กกันได้อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ครบรสความรู้สึกรสชาติอร่อยอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ใน Muse Thailand iQIYI Netflix Prime Video True ID และก็ Bilibili
เฮ้ยอันนี้บทกู ก็มาต่อกันเรื่องที่4
เรื่องที่4เนี่ยคือเรื่อง Terra Formars นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือภารกิจล้างพันนรก ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นไซไฟที่ทุกคนนั้นก็ต้องเอาตัวรอดจากเหล่าแมลงสาบมรณะบนดาวอังคาร ส่วนเรื่องราวก็จะกล่าวถึงศตวรรษที่ 21 มนุษย์ก็ได้คิดจะตั้งรกรากบนดาวอังคาร จึงส่งมอสและแมลงสาบเพื่อที่จะปรับสภาพพื้นผิวให้แก่ดาวอังคาร และก็จะใช้ดาวอังคารนี้แหละเป็นที่อาศัยของมนุษย์ในอนาคต และเมื่อเวลาผ่านไปร่วม 500 ปี ก็ได้เกิดโรคร้ายแรง และเชื่อกันว่าหนึ่งในวิธีการรักษาโรคนี้ได้เนี่ยก็อยู่บนดาวอังคารซะด้วย มันจึงเป็นเหตุให้ต้องส่งมนุษย์กลับขึ้นไปบนดาวอังคาร แต่ก็ได้พบว่าเหล่าแมลงสาบที่เคยเอามาทิ้งไว้เนี่ยมันเปลี่ยนไป จากแมลงสาบน้องตัวเล็กน่ารักกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งบนดาวอังคาร โอ้โห กล้ามนี่มาเป็นมัดๆเนี่ยซึ่งพวกมันเนี่ยก็พร้อมที่จะสังหารมนุษย์ผู้ที่ย่างกรายเข้าไปในถิ่น นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ระหว่างมนุษยชาติกับแมลงสาบกลายพันธุ์แต่ถ้ามนุษย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็คงจะสู้ไม่ได้ก็ต้องดัดแปลงร่างกายสักหน่อย ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวไซไฟที่จะมีการเอาชีวิตรอดบนอวกาศ พร้อมกับการต่อสู้กับเหล่าแมลงสาบเล่นกล้ามทั้งหลาย ที่ก็บอกได้เลยว่าโคตรมันและมนุษย์เนี่ยจะเอาชีวิตรอดจากดาวอังคารได้ไหมก็ต้องไปติดตามกัน
และอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ใน Crunchyroll ไปต่อกันเรื่องที่3
เรื่องที่3เนี่ยคือเรื่อง Tenkuu Shinpan นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือหน้ากากเดนนรก ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวไซไฟแอคชั่นแฟนตาซีที่ก็จะลุ้นระทึกไปกับเหล่ากลุ่มคนใส่หน้ากากที่จ้องจะเล่นคุณอยู่ และพวกเขาก็เอาสุดซะด้วย ส่วนเรื่องราวก็จะกล่าวถึงยูริ ซึ่งเธอนั้นก็เป็นนักเรียนมัธยมปลายที่อยู่ดีๆตัวเธอเองเนี่ยก็มาโผล่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยตึกราฟ้า ซึ่งเธอนั้นเองก็ยังไม่ทันหายงงก็ต้องมาพบกับเหล่านักฆ่าสวมหน้ากากที่พวกเขานั้นก็จะตามไล่ล่าเหยื่ออย่างไม่ลดละเลิก และยูริเองนั้นเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะเอาชีวิตรอดออกจากสถานที่แห่งนี้พร้อมกับพวกพ้องของเธอ ที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นเพราะเหล่าหน้ากากเดนรกแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโคตรโหดและเรื่องราวของยูริและผองเพื่อนของเธอที่จะเอาตัวรอดจากสถานที่แห่งนี้ได้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปรับชมกันละ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวเอาชีวิตรอดจากกลุ่มคนที่จะมาไล่เจือนเราเพราะพวกเขาเนี่ยเอาสุดของจริง แถมเหล่าหน้ากากแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสามารถเหนือมนุษย์ด้วย
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ในทาง Netflix แถมมีพากย์ไทยด้วย มาต่อกันเรื่องที่ 2 แล้ว
เรื่องที่2เนี่ยคือเรื่อง Yakusoku no Neverland หรือชื่อไทยก็คือพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นั่นเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีปริศนาลุ้นระทึกไปกับเหล่าเด็กน้อย ที่ต้องหาทางออกจากดินแดนที่พวกเขาอยู่ เพราะไม่งั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกกินก็เป็นได้ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กกำพร้าวัย 11 ขวบ และเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าเอมมาที่เธอนั้นก็อาศัยอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งเล็กๆ โดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Gracefield House ซึ่งก็เป็นที่ที่เหล่าเด็กๆนั้นอยู่ดีกินดี แถมยังมีพี่เลี้ยงเด็กอีกต่างหาก โอ้โห สบายใจ แต่แล้วก็มีวันหนึ่งเอมมาเธอก็ได้พบว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยอย่างที่เธอคิด เพราะจริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่ใช่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า แต่มันก็เป็นฟาร์มเลี้ยงมนุษย์เพื่อที่จะให้ปีศาจกิน และนั่นมันก็ต้องทำให้เอมมากับผองเพื่อนของเธอเนี่ยวางแผนหาทางออกจากสถานที่แห่งนี้ ที่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่เราเนี่ยต้องเอาใจช่วยกับการเอาชีวิตรอดของเหล่าน้องๆ ที่ก็ไม่รู้ว่าพวกน้องๆนั้นจะโดนจับกินตอนไหนเนี่ยก็ลุ้นกันไป แต่ถึงอย่างนั้นเอมมากับเพื่อนของเธออีก 2 คนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะโง่ และอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถหารับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ใน AIS Play iQIYI WeTV Bilibili Disney Plus แต่ True ID เนี่ยก็พิเศษหน่อยพี่ทั้งซับไทยและก็พากย์ไทยด้วย
มาถึงกันเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่งแน่คือเรื่อง Death Parade นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือเกมมรณะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวดราม่าเหนือธรรมชาติ ที่ก็จะเป็นการตัดสินเดิมพันชีวิตด้วยเกม ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบาร์ลึกลับแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าควีนเดซิมซึ่งก็มีบาร์เทนเดอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเดซิม ที่เขานั้นนอกจากจะเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเขายังเป็นผู้ตัดสินเกมด้วย เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นั้นจะเป็นสถานที่ที่ให้คนสองคนเนี่ยต้องมาแข่งเกมกัน ซึ่งเกมเนี่ยก็จะมีชีวิตเป็นเดิมพัน และถ้าไม่เล่นก็จะไม่สามารถออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้อีกต่างหากอ่ะผมพูดได้แค่นี้เพราะพี่เดซิมเขาบอกมา ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่จะเป็นการตัดสินชีวิตด้วยการเล่นเกม แถมก็ยังมีปริศนาต่างๆ รวมถึงเบื้องหลังของคนที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยแต่ละคนก็โอ้โห ใช้ได้
อนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้ทาง Bilibili สำหรับวันนี้พวกเรา2ตัวบาทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Happy Birthday ฮะ